เป็นสาวรุ่นหมดทุกข์หมดโศก ชีวิตหลุดโลกมาแล้วตั้งนาน หัวใจไม่เคยต้องการใครมาผูกพันรวมฝันดอกนา มันเบื่อกับการเลิกรา จึงแสวงหาแต่ความม่วนเรื่อยไป หัวใจไร้คนเคียงคู่ แต่การเป็นอยู่ร่าเริงสดใส หมดยุควิ่งตามผู้ชาย บ่มีคู่ใจบ่อดตายดอกเด้อ หาเที่ยวหากินฟินเวอร์ นัดเพื่อนเจอกันหน้าฮ้านหมอลำ พวงมาลัยละคล้องไปงามๆ คล้องพระเอกหมอลำเต้ยสักสองสามกลอน ชีวิตคนโสดอยากสิโยกสิฟ้อน อย่าให้ขาดตอนสิเด้าใส่เด้งใส่ ขอบอกรุ่นนี้มีแต่ม่วนกับเมา บ่มีคำว่าเหงา บ่มีความเสียใจ เหล้าดีกว่าเปลืองตัวเปลืองใจ เอายาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป กำไรชีวิตละใช้ให้มันคุ้ม ไม่เคยนั่งกลุ้มและปวดหัวให้ใคร ผ่านศึกความช้ำความเจ็บมามาก ก็เลยไม่อยากฝากผีฝากใคร เป็นโสดและดีสิกับไผก็ได้ เป็นโสดและดีสิไปไสก็ได้ เป็นสาวรุ่นใหญ่ ไม่มีคำว่าเหงา
Hey girl, nothing is as happy as being yourself.
ถือพวงมาลัยละฟ้อนไปงามๆ ฟ้อนพระเอกหมอลำเต้ยสักสองสามกลอน ชีวิตคนโสดอยากสิโยกสิฟ้อน อย่าให้ขาดตอนสิเด้าใส่เด้งใส่ ขอบอกรุ่นนี้มีแต่ม่วนกับเมา บ่มีคำว่าเหงา บ่มีความเสียใจ กว่าเปลืองตัวเปลืองใจ เอายาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป กำไรชีวิตละใช้ให้มันคุ้ม ไม่เคยนั่งกลุ้มและปวดหัวให้ใคร ผ่านศึกความช้ำความเจ็บมามาก ก็เลยไม่อยากฝากผีฝากใคร เป็นโสดและดีสิกับไผก็ได้ เป็นโสดและดีสิไปไสก็ได้ เป็นสาวรุ่นใหญ่ ไม่มีคำว่าเหงา